สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับผมอ่ะวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ ก็ยังคงเกาะติดอยู่กับศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับ ก็เป็นนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มแล้ว วันนี้มาดูกลุ่มอ่ากลุ่ม B นะครับ ผมหยิบมาจะเป็นคู่ของแชมป์ยุโรปครับ อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับ เจ้าถิ่นนะครับ อย่างเซียเทิลซาวเดอร์นะครับ สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม B ก็เปเชครับ เกมนัดแรกนี่พวกเขา ถล่มแอตมาดริดมา สี่ศูนย์ นะ ต้องบอกว่าตอนแรกคิดว่าจะลอยลำแล้วนะ เพราะว่านัดสองเจอกับโบตาโฟโกซึ่งก็ถือว่าเหนือกว่าเยอะ แต่ไปไปมาๆครับ สุดท้ายกลายเป็นว่า โบตาโฟโกเป็นฝ่ายที่เอาชนะเปเชได้ หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของอีกอร์เชซุสในครึ่งแรกนะครับ ส่วน เซียเทิลครับ เกมนัดแรกพวกเขาแพ้โบตาโฟโกมา หนึ่งสอง แล้วก็เกมนัดที่สองเจอกับแอตมาดริดโดนกดไป สามหนึ่ง ก็โอกาสไปต่อไม่มีแล้วนะครับผมวันนี้ก็ต้องบอกว่า คือวันนี้การเจอกับปารีสต้องบอกว่าพวกเขาเป็นรองเยอะเลยนะครับผมชื่อชั้นผลงานศักยภาพทีมอะไรต่างๆ ก็คือเป็นรองกว่าหมดเลยนะครับ ยิ่งวันนี้นะครับเปเชเนี่ย คือตอนแรกคิดว่าจะสบายนะ เกมนัดที่สองถ้าเกิดชนะได้เข้ารอบเดี๋ยววันนี้อาจจะ เล่นแบบไร้ความกดดันนะเล่นแบบสบายๆให้สำรองลงเล่นให้ดาวรุ่งลงเล่นนะแต่กลายเป็นว่าเกมเนี้ยพอเกมที่แล้วมันพลาดขึ้นมาเนี่ยวันนี้ไม่มีทางเลือกครับจำเป็นต้องเอาจริงเพื่อที่จะยิง ให้เยอะที่สุดเท่าที่เท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าอีกคู่หนึ่งเนี่ย ก็มีโอกาสที่แอตมาดริดจะชนะโบตาโฟโกเหมือนกันถ้าสมมติว่าเขาไม่ชนะเซียเทิลวันนี้ ไล่คู่หนึ่งแอตมาดริดชนะโบตาโฟโกเนี่ย ไปเชื่อตกรอบนะดังนั้นวันนี้อย่างน้อยเนี่ยพวกเขาต้องชนะให้มากที่สุดไว้ก่อนนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะใส่เกินร้อยนะสำหรับทีมของลุยส์เอริเก้นะครับ ด้วยความที่เซียเทิลก็ถือว่าเป็นทีมเต็งบ๊วยที่สุดของกลุ่มผมเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะรอดยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเกมนี้สกอร์อาจจะขาดยุ่ยเลยนะผมให้เปเชชนะ สามศูนย์ ไม่ก็ สี่ศูนย์ นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ